ฮาลาลร้านเด็ด by ตราแม่ครัว กับร้านไลลาติ่มซำ and เนื้อทอดป้าเรียม
สลามุอะลัยกุมผมอดุลซอยรันครับ จากร้านไลลาติ่มซำและป้าเรียมเนื้อทอดครับผม วันนี้เราจะนำเสนอเมนูน้ำจิ้มเกี๊ยวทอดสูตรเด็ดกับไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับเชิญรับชมได้เลยครับผม
เมนูแนะนำวันนี้ขั้นตอนแรกทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดกันก่อน ปั่นพริกพร้อมเทน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทอง โรยเกลือเพิ่มความนัวนำไปพักทิ้งไว้ประมาณ1คืน หลังครบเวลานำน้ำจิ้มใส่น้ำตาล ใส่เม็ดบ๊วยคนจนทุกอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกัน และตั้งไฟจนได้ที่ เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มสูตรพิเศษทานคู่กับเกี๊ยวกรอบๆกัดกันแบบกรุบกรวบเลยทีเดียวเชียว เมนูที่ 2 ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไก่หั่นชิ้นชุบแป้งทอดกรอบตาฉลากทองทอดจนเหลืองกรอบเมื่อได้ที่แล้วถึงเวลาทำน้ำซอสกัน นี่คือซอสสูตรพิเศษจากทางร้านเพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตาแม่ครัว และซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตาแม่ครัวฉลากทอง คนจนส่วนผสมละลายเข้ากัน แล้วมาผัดหอมใหญ่ใส่ไก่ใส่ซอสที่ทำไว้ โรยต้นหอมพริกและเม็ดมะม่วง ยั่วมาก นอกจากนี้ยังมีข้าวผัดเนื้อโบราณ เกี๊ยวซ่า ข้าวคลุกกะปิ เนื้อทอดนมสด ติ่มซำ และอีกสารพัดเมนูแวะมาที่รามคำแหง 60 ร้านอยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัส เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น หยุดจันทร์อังคาร สนับสนุนโดยตาแม่ครัว